นี่คือหมู่บ้านของชาวไวกิ้งที่ชีวิตประจำวันของพวกเขานั้นก็คือการต่อสู้กับพวกมังกร รีวิว How to Train Your Dragon เวอร์ชันคนแสดง บอกเลยว่านี่คือหนึ่งในหนังเวอร์ชันคนแสดงที่ดัดแปลงมาจากแอนิเมชันได้ดีและเคารพต้นฉบับมากที่สุดเรื่องหนึ่ง ทั้งโปรดักชัน CG แสงสีเสียง ก็คือยกระดับขึ้นจากแอนิเมชันได้อย่างดีมาก แต่สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดของเวอร์ชันนี้ก็คือรายละเอียดเล็กๆอย่างบทพูด หรือฉากสั้นๆที่เติมมิติให้กับตัวละครรอง จนจากตัวละครที่เป็นแค่ตัวตลกก็กลายเป็นตัวละครที่ดูมีมิติมากขึ้น และหลายๆฉากในเวอร์ชันนี้ก็ถูกปรับให้ทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงเคารพต้นฉบับเดิมไว้ อย่างเช่นในฉากฝึกบินของฮิคคับกับเขี้ยวกุดนั้น บอกเลยว่าสวยและทำถึงมาก แต่ก็มีส่วนที่แอบรู้สึกเสียดาย ก็คือเจ้าเขี้ยวกุดในเวอร์ชันนี้ ความกวนๆฮาๆอาจจะลดน้อยลงไปบ้างจากเวอร์ชันแอนิเมชันซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าต้องคงความสมจริง เลยทำให้ความกวนๆฮาๆนั้นต้องถูกลดน้อยลงไปบ้าง แต่โดยรวมนี่คือเวอร์ชันที่ทำออกมาได้น่ารักมาก และเคารพต้นฉบับแบบช็อตต่อช็อต ซึ่งใครที่เป็นสาวก How to Train Your Dragon ก็บอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดกับเวอร์ชันนี้ เพราะมันดีมากจริงๆ ซึ่งสามารถดูได้แล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์